เวลาน้องๆจะวาดโจทย์ภาพ perspective ที่เกี่ยวกับโลกอนาคตนะคะ มันก็จะต้องมีองค์ประกอบต่างๆ ที่ทำให้มันดูเป็นโลกอนาคตใช่ไหมคะ สำหรับวิดีโอนี้เนี่ยก็จะมาแนะนำวิธีการวาดภาพองค์ประกอบเวลาน้องๆเอาไปใส่ในตีนะคะ ว่าจะวาดยังไงให้มันดูสมจริงแล้วก็สวยงามนะคะ มันก็จะต้องมีทั้งตึกที่สวยๆ แล้วก็แหล่งที่เสื่อมโทรมในโลกอนาคตนะคะ จะวาดยังไงให้มันเข้ากันแล้วก็ดูน่าสนใจ ก็ไปดูคลิปกันเลยค่ะ
อ่าโอเคทีนี้เราก็มาดูในส่วนของการวาดองค์ประกอบต่างๆในโลกอนาคตกันบ้างนะครับ ก็ อ่าเดี๋ยวเราจะวาดให้ดูคร่าวๆนะว่ามันมีอะไรบ้างที่จะสามารถเอาไปใส่ได้บ้างก็อย่างอันแรกเนี่ยเดี๋ยวพี่เขาจะวาดเป็นอาคารบ้านเรือนในปัจจุบันให้ดูก่อนว่าลักษณะมันเป็นยังไงคืออาคารบ้านเรือนในปัจจุบันเนี่ยเหมือนในเมืองที่เราอยู่กรุงเทพอย่างเงี้ยเนาะคือที่มันก็ถูกใช้ไปกับการสร้างตึกหรือว่าสร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยจนแบบพื้นที่ด้านล่างมันเต็มไปเกือบหมดแล้วราคาที่ก็แพงมากๆเลยเราก็เลย
อืม
ในอนาคตอ่ะเราก็ต้องดีไซน์โดยตอบรับกับบริบทในปัจจุบัน
อืม อืม
อืม ซึ่งอันนี้เดี๋ยวพี่เขาก็จะวาดแบบปัจจุบันให้ดูไปก่อนนะครับ เวลาวาด แบบรายละเอียดเล็กๆอะไรเงี้ย พี่เขาก็จะลงพวก detail ต่างๆเช่นคนหรือว่าต้นไม้อะไรเป็นตัวเทียบสเกลไว้ให้ดูด้วย
เราควรจะวาดแบบคนตัวเล็กๆเทียบสเกลกับทุกๆอย่างใช่ไหมคะ จะได้แบบไม่หลงความสูงความกว้างอะไรอย่างนี้
ใช่เราจะได้กะสเกลกันถูก
อืม
ต่อมาอันเนี้ยเดี๋ยวพี่เขาจะวาดไอ้ตึก อนาคตให้ดูละ นะครับ
โดยที่เริ่มจากการวาดกลุ่มคนขึ้นมาก่อนเทียบสเกล
อืม
อันนี้คนคนก็จะเยอะหน่อยในโลกอนาคต
<laughs> คนเยอะมาก
อยู่กันแบบแออัด
อ๋อเฮ้ยนี่ตีความได้แล้วเนี่ย คนในอนาคตจะแออัดนะครับแล้วแบบพื้นที่ด้านล่างก็เต็มไปหมดแล้วใช่ไหมตึกในอนาคตมันเลยต้องแบบสร้างสูงขึ้นไปเพื่อ ตอบรับกับการใช้งานในอนาคตนะครับแล้วก็รูปทรงอะไรเงี้ยมันก็จะแตกต่างจากในอดีตที่มันจะเป็นทรงมีหลังคาแล้วก็เหลี่ยมๆถูกไหมพอเป็นอนาคตมันก็จะกลายเป็นรูปทรงโค้งที่ดู modern ขึ้นมามากขึ้นนะครับ แล้วก็วิธีการวาดก็ยังเหมือนเดิมมันพวกหน้ากลางหลังอะไรเงี้ยข้างหน้าก็จะให้มีความเข้มสุดข้างหลังก็จะลดน้ำหนักอะไรลงไป
อืมหรือว่าตัวอาคารเนี่ยน้องๆก็สามารถแบบสร้างสรรค์ขึ้นมาเองได้เลยว่าจินตนาการของเรามันมีมันเป็นโลกอนาคตแบบไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ใส่เข้าไป
อ่ะต่อมานี้จะเป็นตัวอักษรที่ เป็นตัวอักษรในโลกอนาคตนะ
อืมแล้วก็โลกอนาคตอย่างเงี้ยแบบมันจะเป็นโลกที่ต้องใช้ความเร็วมากขึ้นคือทุกอย่างก็จะเร็วขึ้นรถไฟฟ้าหรือว่าการสัญจรนู่นนี่นั่นแล้วก็คือสิ่งที่จะทำให้มันดูเร็วขึ้นก็คือเส้นสายในการวาดใช่ไหม
อืม ใช่ อืมอืมเนี่ยเดี๋ยวพี่เขาก็จะให้ดูว่ามันมีเส้นสายแบบไหนบ้างที่มันดูเร็วดูกระฉับกระเฉงแล้วก็ดูแบบโฉบเฉี่ยว
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นเส้นโค้งที่แบบเป็นองศาประมาณเนี้ยแล้วก็เส้นเส้นตรงหรือว่าวงกลมอะไรที่จะทำให้มันเกิดแบบ ความรู้สึกรวดเร็วกระฉับกระเฉงมากขึ้น อืม
อืม
เราก็เอาพวกเส้นพวกเนี้ย ไปใส่ในของต่างๆในโลกปัจจุบันมันก็จะกลายเป็นสิ่งของในโลกอนาคตขึ้นมาแล้ว
อืม อืม
อย่างเช่นรถคันนี้ที่แต่ก่อนมันก็จะเป็น เอ่อทรงเหลี่ยมๆอะไรแบบเนี้ยเนาะรถที่เราเห็นทุกวันนี้แต่พอใส่เส้นโค้งเข้าไปปุ๊บมันก็จะดูเป็นยานพาหนะในโลกอนาคตขึ้นมา
อืมก็ดูแบบโฉบเฉี่ยวขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
มันก็อาจจะแบบลอยได้เออ อืม ก็เป็นรถแบบ ที่บินบนฟ้าแทนละ
อืม
ในอนาคต อืมแล้วก็ ต่อมาเป็นเอ่อรถไฟ ที่แต่ก่อนวิ่งบนรางใช่ไหมเดี๋ยวนี้พอเป็นอนาคตก็จะวิ่งในแบบลูปอะไรมาแล้วมันจะมีชื่อว่าไฮเปอร์ลูปอะไรพวกเนี้ยเอ่อดีไซน์ของรถก็เปลี่ยนไปกลายเป็นแบบเหมือนหัวกระสุนที่ดูโฉบเฉี่ยวดูรวดเร็วมากขึ้น
อืม
อืมแล้วทีนี้เดี๋ยวพี่เขาจะเอาองค์ประกอบคร่าวๆเมื่อกี้ที่วาดกันไปให้ดูมาลองจัดดูในภาพ perspective ภาพหนึ่ง
อืมก็จัดองค์ประกอบดูว่าแบบเราจะใส่
ไม่ใช่ perspective นี่หว่า
<laughs> เราจะใส่อะไรตรงไหนได้บ้างเวลาแบบมันมาอยู่รวมๆกัน
อืมครับ
อืม
ก็เดี๋ยวจะให้ดูเป็นสองภาพเนาะที่แตกต่างกัน
อืม
อืม
โอเคสำหรับในโลกอนาคตเนี่ยเราก็จะเอาเอ่อเรื่องราวเกี่ยวกับโลกอนาคตมาฝากกันนะคะก็มีหลายๆคนเนี่ยพูดถึงว่าความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหลายๆปีข้างหน้าเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรบ้างแล้วก็หยิบยกเอาตัวอย่างที่มันน่าสนใจมาเล่าให้ฟังกัน อย่างข้อแรกนะคะก็คือประชากรโลกอย่างที่เรารู้กันว่าจีนเนี่ยเป็นประเทศที่มีประชากรเยอะที่สุดในโลกแต่ว่าในอนาคตข้างหน้านะคะไม่ประมาณห้าปีข้างหน้าเนี่ยจีนจะไม่ใช่ประเทศที่มีประชากรเยอะที่สุดในโลกอีกต่อไปแต่จะกลายเป็นว่าอินเดียเนี่ยจะแซงหน้าด้วยจำนวนประชากรที่สูงกว่าเพราะว่า จีนเนี่ยมีการเติบโตของประชากรที่ลดลงเรื่อยๆเพราะว่าด้วยความทั้งกฎหมายที่บังคับให้มีลูกน้อยลงหรือว่าเอ่อเรื่องปัญหาสังคมต่างๆนะคะ ก็ทำให้ การเติบโตของประชากรจีนเนี่ยชะลอตัวลงอืมแล้วก็อินเดียก็จะอาจจะมีกลายมาเป็นประเทศที่มีประชากรเยอะที่สุดในโลกแทน แล้วก็สำหรับประเทศไทยนะคะ เราเนี่ยจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มตัว เพราะว่าผู้สูงอายุจะเอ่อเพิ่มจำนวนลงเอ่อเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆนะคะ แทนที่ เอ่อเอ่อคนวัยทำงานเนี่ยก็จะหายไปอืม แล้วก็กลับกลายเป็นว่าคนวัยทำงานหรือว่าวัยแรงงานที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยก็จะลดลงนะคะ แล้วก็เป็นไปได้ที่ว่าในอนาคตเนี่ยเราจะมีเทคโนโลยีที่มาแทนในส่วนของแรงงานที่ขาดหายไปนั่นก็คือ เอ ไอ นั่นเอง อืม
แล้วพอมีผู้สูงอายุในอนาคตมากขึ้นอ่ะการดีไซน์หรือวาดอะไรต่างๆเราก็ต้องทำให้มันตอบโจทย์กับสังคมในอนาคตด้วยก็คือ
อืม
ให้ สามารถรองรับการใช้งานของผู้สูงอายุได้
อืม
อืม อ่านี่พี่เขาก็จะวาดรูปแรกให้ดูนะว่ามันเป็นยังไง อันนี้คือจะเป็นโลกอนาคตที่อยู่รวมกับสังคมในอดีตที่เป็นแบบพวกแหล่งเสื่อมโทรมอะไรแบบเนี้ย ซึ่งพื้นที่ข้างล่างอ่ะมันก็จะแออัดแล้วก็เต็มไปด้วยอาคารบ้านเรือนหรือว่าสิ่งของขยะอะไรที่เขาไม่ใช้แล้วอ่ะพอ
อืม
เป็นตึกในอนาคตเขาก็ต้อง สูงขึ้น ไปอยู่ในข้างบนเพื่อให้มันสามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็อยู่ร่วมกันได้
อืม
ก็แบบมีอาคาร background ด้านหลังที่รูปทรงดูแบบโฉบเฉี่ยวอะไรแบบนี้เพื่อเพิ่มเติมบรรยากาศ ให้กับภาพนะครับ
อืม
ให้มันมี ตึกหลากหลายรูปแบบ
อันนี้ก็จะใส่องค์ประกอบที่เป็นหุ่นยนต์ต่างๆเข้าไป
ให้มันดู เป็นอนาคตมากขึ้น คือมันมี องค์ประกอบอีกหลากหลายอย่างเลย นอกเหนือจากที่วาดให้ดูไปก่อนหน้าเนี่ย ที่มันจะทำให้ เรา วาดแล้วดูเป็นอนาคตนะนะ อืม
อืม
อันนี้ก็จะเอารถมาใส่ เป็นรถที่แบบรถลอยฟ้าอะไรแบบนี้
มันเหมือนแบบว่าเคลื่อนที่ด้านบนท้องฟ้าแทนที่จะแบบขับเคลื่อนบนพื้นดินอะไรอย่างนี้
เหมือน ยู เอฟ โอ เลยเนาะ
<laughs> อ่ะแล้วก็พูดถึงเรื่องอ่ะเรื่องเทคโนโลยีในอนาคตอีกเรื่องที่น่าสนใจนะคะก็คือ
อืม
เอ ไอ นั่นเอง เอ ไอ นะคะหรือว่า Future Artificial Intelligence นะคะก็คือเป็นเหมือนหุ่นยนต์ที่มีหัวใจหรือว่าสมองสั่งการ ที่สามารถวิเคราะห์ข้อมูลได้เหมือนกับสมองมนุษย์หรือว่าแบบประสาทของมนุษย์เลยนะคะก็ในในยุคนี้เนี่ยที่ เอ ไอ เนี่ยพัฒนากันอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้ในปัจจุบันเนี่ย เอ ไอ เนี่ยสามารถเอ่อเล่นเล่นโกะนะคะล้มแชมป์คนที่เล่นโกะมืออาชีพได้ เอ ไอ ตัวนี้ก็ชื่อว่า AlphaGo นั่นเอง นอกจากนี้เนี่ยยังมีผลงานของ เอ ไอ อื่นๆอีกที่สามารถเอาไปใช้ในการแพทย์ได้นะคะ ก็มี เอ ไอ ที่สามารถตรวจโรคปอดบวมแข่งกับรังสีแพทย์ได้ แม่นยำจึงสามารถเอาไปใช้แบบเสมือนผู้ช่วยแพทย์ได้เลยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีเอ่อ เอ ไอ อื่นๆอีกอย่างเช่นเอ่อรถขับเคลื่อนอัตโนมัติไร้คนขับนะคะ หรือจะเป็นเอ่อ เอ ไอ ที่เข้าถึงข้อมูลการจราจรจึงสามารถประมวลผลแล้วก็สั่งการควบคุมเอ่อ ระบบจราจรได้นะคะอืม ด้วยประสิทธิภาพของ เอ ไอ ที่มากขึ้นในขณะนี้เนี่ยเราก็ เอ่อมีคน คาดการณ์ว่าอาจจะทำให้ จำนวนแรงงานนะคะอาจจะเป็นคนขับรถจำนวนมากต้องตกงานหรือว่าในปี สองพันสามสิบ อีก สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยจะทำให้ สี่ร้อยถึงแปดร้อย ล้านตำแหน่งงานเนี่ยต้องหายไปแล้วก็อาจจะมีตำแหน่งงานใหม่ๆเกิดขึ้นมาโดยที่อาจจะต้องใช้ทักษะอื่นๆแทนที่นะคะอย่างเช่นแบบ ทักษะของคนที่แบบควบคุม เอ ไอ สั่งการ เอ ไอ แทนอะไรอย่างนี้
อืม
อืม
ก็เป็นฝากไปให้น้องๆคิดดูนะว่าทักษะในอนาคตที่มันต้องการเนี่ยคืออะไรแล้วเราจะ ฝึกอะไรเพื่อให้เราสามารถมีงานทำได้ในอนาคตไม่โดน เอไอ
ใช่
แย่งไป
ใช่ เราก็ต้องแบบตามโลกอนาคตให้ทันนะคะ
อ่ะ
อ่า
อ่ะทีนี้เราก็จะมาวาดอีกรูปแบบหนึ่งแล้วของโลกอนาคตอันนี้ก็จะเป็นโลกอนาคตที่ ดู เสื่อมโทรมนะแต่ไม่เหลื่อมล้ำ
อืม <laughs> อ่ะอย่างตัวอาคารเนี้ยที่วาดวาดอยู่ก็จะมีความแบบเหมือนใช้เส้นสายก่อนหน้านี้ที่แบบให้ดูนะคะ
ใช่ไหม
ว่าแบบมีความโค้งแล้วก็โฉบเฉี่ยว
อืม
ก็ใส่เข้าไปในตัวอาคาร อืม
แล้วก็จะเป็นอาคารที่ดูพังๆนะเห็นจากที่มีกระจกแตกหรือว่ามี ยานที่แบบร่วงลงมามี หุ่นยนต์ที่กำลังรักษาคนอยู่ก็ดูแบบมีความล่มสลายอยู่ประมาณนึง
อืม อืม
เห็นไหมก็มีหุ่นยนต์รูปแบบแตกต่างกันได้ที่ เอามาวาด แบบในอนาคตหุ่นยนต์อย่างที่บอก เอ ไอ มันมีประสิทธิภาพขึ้นมาเนาะมันก็จะมีหุ่นยนต์ที่สามารถมาใช้ชีวิตร่วมอยู่กับมนุษย์ก็ได้
อืม
นี่อันนี้เป็นองค์ประกอบที่เราได้วาดไปเมื่อตอนต้นเนาะที่เป็นรถไฟเป็นไฮเปอร์ลูป เป็นกลมๆอะไรเงี้ยเหมือนท่อส่งอะไรสักอย่างก็ดูอนาคตนะ
อืม อืม
อืม
แล้วก็แบบองค์ประกอบของตึกเนี่ยก็ทำให้มันดูแบบแตกต่างจากที่เราเคยเห็นในปัจจุบันนะอืม
อืม วาดเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมนะลงเงาเพิ่มให้มันมีมิติอะไรเก็บรายละเอียด
ใช่ อืมตรงไหนที่แบบโล่งไปก็ใส่ใส่เงาใส่ เส้นบรรยากาศ texture พื้นผิวต่างๆอืมก็จะเสร็จสมบูรณ์ประมาณนี้นะคะอืม
อืม ครับผม
ยังไงเนี่ยอย่าลืมไปกดติดตามพวกเราได้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปว่าจะนำทริคหรือว่าเทคนิคอะไรที่น่าสนใจมาฝากกัน เพื่อน้องๆเนี่ยจะได้เอาไปใช้ในการสอบได้ดีมากขึ้น ถ้ามีข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ตามช่องทางต่างๆที่อยู่ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ เราเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย